ไม่ได้ถ้าเกิดจะกินหนูต้องกินก่อน หนูต้องกินก่อนแล้วหนูจะไม่กินอีกเลย
สวยงามค่ะ ยี่สิบสามสิบรูปแล้วค่ะ อยู่ อ่ะมาเร็วเข้ามา
เดี๋ยวร้องไห้
ว่าไอพี่มาเร็วเร็ว โอ้โหมึงอย่าลีลา เร็วเร็วเร็วอันนี้ขอสามสิบรูป สักครู่นะคะคุณจ้าคุณเป็นผู้รองสักครู่นะคะ
โอ้ยควงพ่อควงลูกไงล่ะ ได้แสงได้เปล่า
ยังไงนะ
อืม
แจ๊คหันหลังทำไมเนี่ย
กล้อง
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ ห้ามห้าม นับเลยนะของลูกสาวได้ไหม
เฮ้ยรูปเดียว
สัญญาตอบรัก
ว่าอะไรชัดเลย
ไม่รู้ว่าส่งกันไปส่งกันมา
อ่ะรูปคู่ดิ
ไม่ได้เลยนี่ลูกสาวลูกสาวไม่ได้เลยห่วงห่วงให้ลูกสาว สวยที่สุด
ใช่
บริจาคเลือดกันไปหลายกระปุกแล้วพี่จะกลับมาบ้างไหมเนี่ย
เป็นไรพรุ่งนี้หยุดพี่
แยกแยกแยก
หนูรู้สึกตื่นเต้นกับการเข้าบ้านเก่าวันนี้
ว่าเมื่อวานเมื่อวันพฤหัส
เอาดิ เอาได้ไง
แล้ว พอแล้วเมื่อวานเช้า
ตบยุงให้พี่หน่อย โอ้ยไอ้ฝ้าย ตบไม่สะใจเลยอ่ะ
หนูก็ไม่เลี้ยงเจ็บอ่ะ
ตบแบบโบ๊ะไปเลย
โทรหานายกคุยโดยตรงกับนายกเลย เพราะว่าตอนนี้เขาเรื่อง แล้วพี่ที่หนูคุยเขาว่า
นับวันเราก็เด็กขึ้นเด็กขึ้นนะเว้ยใครบอกพี่เนี่ย
ติดต่อ
มีใครบอกเนี่ยมั่นใจมาจากไหน
เข้าฝันพี่ช่วย
ใครเข้าฝันพี่ช่วย
รูปเดียวเลย
พี่จานพี่จาน
อ๋อ โอ้โอ้ ยังไม่ได้เดี่ยวกับก้าวเลยมาดิ
ถ่ายกันน้ำเป้าหนูจะไปแล้วนะ
โอเค
พี่อ้วนเต็มๆเลย
อ้วนอย่าเพิ่ง